บูทแล้วก็ได้ stat แบบเยอะอยู่อะเยอะเลือดเท่ากับ DPS อะแบบ DPS แบบออกของแทงทั้งตัวนะ
แต่กูอยากเห็นดีว่าเล่นสายโจมตีอ่ะตัวมันแรงมากเลยนะแล้วยิ่งถ้าเกิดออกตี
มีสาย missile มั้งแรงอยู่นะ missile แรง
อ่า
ยิ่งถ้าเกิดมันยิ่งออกตีมันน่าจะแบบชนเมอร์ซี่ทีเดียวหัวแตกเลยอะ
<laughs> อันนั้นได้สายพุ่งหรือเปล่าชอร์โดมาซี
ไม่ถึงชนไปตีอ่ะ
อ๋อ
เพราะแค่ในเกมทั่วไปกูโดนบินชนกูยังรู้สึกว่าเจ็บเลย บินแล้วก็มากด skill missile กดตีใส่กูอะ
อืมตังค์ยังเหลือ3 บาท โอเค
เฮ้ย มาเล่นบิวเดินเร็วเหรอ เฮ้ยเดินเงียบเหรอ
โอนไป
เฮ้ย อีเมอร์อี Reaper นี่จังไรนะ
<laughs> ช่วยหน่อยช่วยหน่อย thank you
บังอยู่บังอยู่
<laughs> ไม่มีกรอบเผาเหรอ
มันยังไม่ได้อัพมาต้นเกมอะเอาอะไรมาก
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยอีเหี้ยนี่มั่น
นั่นน่ะสิ เออเออ เออ โอ้โหถึงเนาะ อู้เรียบร้อย ยิงโคตรมันอะโอลิซ่าเนี่ย
ไม่ทำอะไรเลยแม่งคือรอยิงกูแล้วพอกูกดโลปุ๊บมันก็หยุดยิง
<laughs> ก็ดีนะฮะก็เล่นเป็นอยู่
เออก็ดีแต่แบบ
Reaper เขาอะไรมาเอา Reaper เขาเล่นสายยิง เดี๋ยวโดนสายผีหลอกวิญญาณหลอน โอ้ แมว
มันไม่มีโลให้
เอ้ย โอ้ยตายตายเออ แรงอ่ะมันโดนบูทมาเมื่อกี้
กูชุบให้ ว่าก็ต้องยุบชุบอุ้มบุญแทนอะ
เออยิงไม่ตาย
<laughs> ชิลเลยดิ
โอ้ยกูไปฮิวร่างปลอมมีป้อนอีกแหละ
โอ้โหกูกดอติแล้วแม่งปัดพอดีน่าหีจัด
<laughs> อ๋อมันดูดเหรอ
เออ
จบละ
แม่งดีนายติดกูเฉยเลย
ทำไมมันขึ้นว่า God Damn เข้าร่วมการคุยด้วยเสียง กดปุ่มไปเนี่ย
<laughs> น่าจะเผลอกดปุ่ม P มั้งเอ้ยด้านบน อ้าวเรียบร้อย โอ้ยอติ
กูหลบกูหลบกูหลบ
<laughs>
เอ้ยโอริสาหยุดยิงกูดิ
โอ้ยเมอร์ซี่ชุบ ฮิวหน่อยได้ไหม โอเค thank you
กูฮิวอีบอนก่อนอีบอนห้ามตาย
เออโอ้โห น่าจะโดนหัวเมื่อกี้
มึงมี ulti ปะใครมี ulti บ้างอะ
ไม่มีอ่ะไม่เป็นไรเรา regroup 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 มึงบินแบบบินรอดออกมาได้ไหม
ไม่มี
กูไว้กูจะบินไปไหนได้อีสัตว์
<laughs> ก็ดูว่าบินได้ไม่มีมันหมด
โอ้ยอีมอยล่าฮิวจะเท่ากูแล้วกูยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ มอยล่าเป็นตัวมันฮิวเวอร์อะมันเอาดูดเลือดตัวเองมาเป็นฮิว
โหเมอร์ซี่ เอ้ย
โอ้ย
คุย
อ่า
อ๋อกูโดนได้
เหรอ
อ่ะ
ยิงอยู่ โอ้ยโอ้โห
อีฟอนจะตายแล้วมึง
thank you thank you ฟอนฟอนมาได้ปะโอเค โอ้โห เมอร์ซี่มา pocket ไม่หยุดเลย
มีคิซุเนะอะเล่นกับแดนมู
เออ
ไปเลย ไม่ใช่ไปอย่างนั้นโอ๊ย
<laughs> คือ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ เหลือแค่โอริซ่ากับ Reaper มั้งเอา Reaper ตายละ
ไม่อีเมอร์ซี่อีเมอร์ซี่จะชุบอีเมอร์ซี่จะชุบเออโง่ชุบโง่
ไม่มาเปิดแล้ว
เอ้ย ulti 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 ulti
มากอีดอก
ไม่คิด
ไม่คีหนึ่งไม่คีหนึ่งไม่คีหนึ่งเออ
ใครพูดอะไรเบาๆอ่ะเมื่อกี้เสียงตุ้ยเหรอ
<laughs> เสียงตุ้ยเสียงตุ้ยเสียงตุ้ยในแชททีม
เดี๋ยวพายกระซิบว่าเออชิวชิว
เออ
<laughs> เอ้ยมัน low แล้วมัน
อ้าวอีสัตว์
low แล้วกำลังไปกำลังไป
กูมาแล้วอีฟอนเออ
โอเคตายแทงตายโอเค
วายกูชนะอีมอยล่ามา
<laughs> อ๋อคือ
แต่กูอยากแพ้นะ
ทำไมอ่ะ
เอามัน
ไม่แต่
อุ้ยอีฟอน MVP เวอร์
เออ เอา โหเขา20,000เลยเหรอ อ๋อไม่ใช่เป็นอันนี้เฉยเป็นราว earning ได้18,000
อีฟอนทำหน้าที่เป็น DPS ที่ดีที่สุด สำหรับเรานี้
อืม
เล่นหิวอะไรเยอะมึง
อ๋อมันยิ่งยิงยิ่งยิงยิ่งยิงเร็วนี่หว่าโคตรตึง
ใช่ปะ
ไอ้ Reaper เขาอะ
เจนจี อ๋อ งั้นต้องยิงให้โดดด้วยนะเว้ยยิงไม่โดนแตกไปเพิ่มกูเคยลองเล่นแล้ว
อ้าวเหรอ
โบโบโบเพราะมึงไม่ตายอยู่แล้วเพราะกูฮิวแรง
Reaper ครับ
ใครตายวะอีสัตว์
<laughs>
วายอีฟอนกูขอโทษ
ไม่ใช่ไม่มันเป็นร่างปลอม
ทางฟอร์มกู
อ้าวเหรอกูชุบร่างปลอมอีฟอนทำไม
เออร่างปลอม <laughs>
แล้วมึงมันลง
โลโลโลเมอร์ซี่เมอร์ซี่นี่เมอร์ซี่จะชุบหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่เมอร์ซี่กูชุบ อีเมอร์ Reaper มาไล่ยิงกู แล้วไงล่ะกูเอวาดก็มาไล่กูสิ
เมอร์ซี่ชุบเมอร์ซี่ชุบ
อุ้มบุญไหมนะ ฮะ
อืม
ฮะ แดมแดมแดมกูเนียนกูเนียนดีแดมอย่าหนีกูมึงอย่าหนีกู
ก็เห็นเบิ่มมันก็จะยัดกูอยู่
<laughs> ไม่ก็มันก็กู
กูบินไปหามึงไม่ได้
ก็เห็นบอกว่าเนียนอยู่ก็เลยอันนี้เออก็เลย
ก็เนียนไม่ได้แปลว่ากูจะไม่ตายอีสัตว์
<laughs>
เนียนแปลว่ากูยึด point อยู่
โอเค
แต่ว่าไม่ได้แปลว่ากูไม่โดนมันมอง
อุ้ยโอ้โห
แดม
<laughs>
กูก็อุตส่าห์คาดหวังกับการวาร์ป
ได้อยู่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 
ก็หนีไปหาเพื่อนไป
โอเค เอ้ย Reaper ด้านหลังปะ <laughs> ยิงไม่หยุดเลย
เออ มันคิดผิดแล้วมึงซับสองตัวกูสามารถหนี Reaper ได้หมด Reaper ก็วาร์ปกูก็บิน
โอเค
โอ้กูสับสนร่างมึงจังเลย เดี๋ยว
<laughs>
อืม
ชอบคำว่าชุบร่าง
ตายแล้วกูชุบอย่างเร็วอ่ะ
ชุบคำว่าชุบร่างปลอม <laughs> ไม่ถ้าสังเกตอะร่างปลอมมันจะเป็นชื่อตัวละครเว้ย
ชุบอย่างเร็ว กูไม่สังเกตหรอกใครเลื่อนรถกูยิงหมด
เออถอยถอยโอ้ยโอ้ยสวย
ว้าย อีปอนเลิศอ่ะ เอื้อเอื้อ ฟักยู
สวย เมอร์ซี่ตายเลย
อ๋อกูตายคนเดียวเนี่ยแย่จัง
<laughs> ไม่มีแซมตายได้ไง
ทำไมไม่มีใครตายกับใดๆวะเมื่อกี้ทำไมกูล่ะ
<laughs> ไม่ก็นี่ไงปอนก็ตายไปปอนตายได้ไง
ไม่กูตายเพราะโดนไอ้เหี้ยโอริซ่าแม่งปาหกใส่หัวกูเนี่ย
แล้วทำไมกูถึงตายใดๆคนเดียวอ่ะ
<laughs> อู้เหี้ย
กูมาแล้วค่ะ อันนี้ร่างจริงแล้วอีกูจะชุบอีกแล้วเนี่ย
น้องปอม
กูบินไปชุบอย่างรวดเร็วเมื่อกี้
<laughs>
เฮ้ยขอบินหน่อยเออเลิศไอ้แดงแหละ
บินอย่างไวเลยเฮีย Reaper
อ้าวก็
เออไปไม่ทันอ่ะ
อ้าว
ได้แค่นั้นแหละ
Clearing the air โอ้ปัดได้เยี่ยมมาก
ไม่เป็นไรก็กล่าวว่าคุ้มแล้ว
โอ้ ได้99แล้ว โอ้
แรมรอดไหมโอ้
<laughs> ไอ้เหี้ย โอ้
โอ้ยมอยล่ามันเอาไปแล้วอ่ะ
ไหนอะไม่ได้เท่าไหร่อ่ะ4,600ปกติแหละบอลปล่อยบอลสองมันปล่อยบอลสามลูกไม่ใช่เหรอใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่วะ
ใช่
เอามันไม่ได้เอาปล่อยบอลสามลูกมานี่มันเอาอันนี้มาเอา
เอาบอลจักรวาลมา
เออ
ทำไม Reaper มันยิงแรง
โอ้โห ต้องมีคนแตะพอแล้ว
กูมีชูบอะแบบนึงนะ
อุ้ยแล้วเหรอ
เฮ้ยกูโดนฮินเด็ดอ๋อกูไม่ตายด้วยเฮียกูโคตรเก่ง
ไอ้อยู่เนี่ย
เมอร์ซี่เมอร์ซี่ถูก
กูบูทมึงอยู่แดม
โอเค
กูบูทมึงอยู่เสมอมา
<laughs> อือหือเต็มหัว
ควาย กูถ้าไม่ได้โล่เมื่อกี้กับเคนนะกูตายแล้วแล้วยิงแรงชิบหาย
<laughs> โอ้ Reaper เขายิงไป 7,000
มันเท่าไหร่
มันเอาอันเนี้ยมายิงยิงครั้งที่สามยิงสองนัดอะ
อ๋อที่งั้น
มึงแต่เกนจิกูว่าเวอร์นะ 9,000 เด้อ
มันเล่นสายตีไว
เออ
แม็กคีมัน3,000นะโดนด่า
<laughs> แล้วคีเป็นตัวที่ฆ่า Reaper เลยนะ
นั่นดิ โง่ เดี๋ยวนะ perk Mercy หายไปหนึ่ง perk
Perk หรือ power
perk ที่แปลว่า skill อะพลังอะ มันเอาอะไรออกไปวะ
อ๋อ
มันหายไปอันหนึ่งอะกูรู้แค่ว่ามันหายไปอันหนึ่ง
<laughs> อืม
ได้เวลาแล้วได้เวลาที่กูกลายเป็น support ตัวที่สาม
มันมาแล้วค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีเกราะไฟ
มันมาแล้วค่ะ
อืม
นาเรียตัวจริง
เป็น Reaper เล่นสายหวีอ๋อมันเล่นสาย
<laughs> กูจะเล่นสายผีนั่นแหละสายผีหลอกวิญญาณหลอน
การฆ่าจะ
ไม่
reset cooldown ของคุณจริงปะไอ้เหี้ยน่าหี่มากเลย
มันเล่น เล่น
ใช่
นะถ้ามึงยิงได้แล้วมึงก็
ไหน
shift ตลอดเวลาเนี่ย
ไม่ส่วนใหญ่กูจะใช้ skill E พอใช้ skill E เสร็จปุ๊บกูจะใช้ ulti เนี่ยกูจะใช้ ulti อย่างงี้ <laughs>
อืมกูก็เคยเล่นนี่แหละกูฆ่าเสร็จปุ๊บแล้วกูกด
เออ
warp เลยไม่สนใจอะ <laughs> อืม stun กูสิไอ้เหี้ย
<laughs>
อันนั้นมาด้วยความสามารถไอ้ให้โลเพื่อนแล้วลด cooldown 25%เอ๊ย20%อะ
โอ้โหโลกมันก็แทบไม่มีมันหมดเลยเนี่ย
เหมือนเกมนั้นไงไอ้เหี้ย
<laughs> เอ้าอีสัตว์น่ะอีเหี้ยกูนึกว่าตัวจริงกูจะชุบอีกแล้ว
<laughs>
เหี้ย
อือฮึ อืมถ้าไม่มีใครถีบกูกูก็แจกโล่เรื่อยๆไอ้น้อง
กูไม่ boost damage แล้วนะกูจะ heal อย่างเดียวกูจะไม่ยอมแพ้มอยล่ามัน
อย่ายิงกู Orisa กูเป็น support
ไม่ใช่หนึ่ง
เอ้ย
อีฟอนตัวจริงตัวปลอมอยู่ไหนเนี่ยเหี้ย
อืมแจกโล่ไอ้น้อง
<laughs>
อืมต่อยแม่งเลย <laughs> คันบนหลังกูสิถ้ามันจะเป็นนะ
มันจะ มันจะโอ้โหโคตรถึกเลยนั่นขนาดมันยืนเฉยๆนั่นน่ะ
ถึกมันถึก
นิด
ไม่เป็นไรครับ
วีแดมอีแดมลอยได้
คำหยาบฉ่ำมาก
<laughs> อืม
บัลเลริน่าคาปูชิน่า
โอ้โอ้
โอ้มันบ้าจัดเลยไอ้ที่เนี่ยมันหมาบ้าจัดเลย
อืม
เอ้ยอย่ายิงกู
มูลเหมือนแบบกระสอบให้มันยิงแต่ว่าก็ไม่ตาย
อื้อต่อยแม่งเลย โอ้ ไม่ต้องห่วงเธอหน้ามึงเดี๋ยวกูตัดฮิวแน่
<laughs>
กูมีสุด
โอ้ยหาใครไม่เจอเลย
ตัวไหนอีฟอนตัวจริงนะกูอีเหี้ยเอ้ย
โอ้ my god เอาอะไร
หาอีฟอนตัวจริงไม่เจอ ไม่ทันแน่เลย ไม่เป็นไร
ไม่ว่า เดี๋ยวเธอเอ้ยรอบหน้ามี
ตัดหิว
ตัดฮิวพร้อมกับโลกใหม่
โอ้ยเงินไม่พอซื้อ อัด แม็กกี้หยิกกู
<laughs>
อีฟอนมึงจะเนียนนีเหรอ
ไหนกูแค่ถุงมาทำเฉย
เฮ้ยขอบินหน่อย
เดี๋ยวกูจะบินเข้าใส่อ่ะ
แต่มึงก็ระวังหน่อยเมอร์ซี่มันจะตายอีดอกคนที่ตาม
โอ้โห กูบินกัน
โอ้ย
แดมข้างหลังโดน
โอ้ เออ
มึงจะคนแรกฆ่ากู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออแปลกละ สวยเอา thank you อ้าว
โอ้ยโอ้
อันติมันแรงเกินอ่ะโอริสาเฮีย
อืม
กูห้ามตายถ้ากูตายยิงจบอ่ะ
เฮียแม่งไล่ฆ่ากูตัวเดียวเลย Reaper
ไอ้แดมยิง Reaper มาได้ปะ
ยิงได้แต่ไม่แรงเท่ามันนะ
ไม่ระหว่างที่มันยิงอุ้มบุญมันก็ยิง
เออได้ได้
เพราะว่าอุ้มบุญละลายเป็นน้ำเลยอะตอนกัดอะ
กำลังไปตัดฮิว
เฮียตัวมันก็เฮียเหมือนกัน
ตัดฮิวกำลัง
โอ้โห
อีกแล้วเหรอ
อ้าว โอ้
โอเคมีตัดฮิวมีตัดฮิวมีตัดฮิว
ตัดฮิวเหมือนกัน
<laughs>
โอ้กูอยู่ตัวปลอมอีฟอนอีกแล้วเนี่ย
โอเค
หนูสับสนครับพี่
ไฮนูนตรงไหนอ่ะโอเคเห็นละ
ไฮนูตรงนู้น
ทางขวา
โอ้
โดนอะไรวะน่ะ
<laughs> ระเบิดแมคคีป่ะเมื่อกี้
อ๋อหายตัวไม่ได้นะ กูมีชุบแดม
เออโอเค thank you
ที่ Reaper นี่
ไอ้นี่มันยังยิงไม่หยุดเลยอะคือเหี้ยอะไรก่อน
ทีมกูแม่ง skill น่ากินจัด
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on.
รวบ3รอบเลยนะอีเหี้ย อะไรเนี่ย อีนี่ม่านอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยมาเอาอะไรกันนะ
เล่นไกลๆหน่อยกูรู้ละกูเข้าไปกูโดน
เฮียเฮียเฮียแดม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 
Reaper ในไทย
Reaper อยู่
ตัดฮิวตัดฮิวโอเดซ่าอยู่ถ้ามันไม่ได้กด skill shift ก็ตัดฮิวได้อะ
ไม่ได้
สวย
เฮียโคตรเวอร์อะ
มาซี่มาซี่ไล่มาซี่อยู่
พยายามกูพยายาม
เออ
เออกูไม่มี damage เยอะ <laughs> ขอร้องกู
เราโอเดซ่าโอเดซ่าตัวเดียว
<laughs>
โอเค
ไอ้เหี้ยทำไมตุ้ย damage เวอร์จังวะตอนดาบอะ
ปกติถ้าเล่นสายดาบนะ
อ้าวโอ้ยอีเหี้ยตัวเปล่าเนี่ยออกไปสิ เหี้ย
<laughs>
โอ้ยสวยสวยอุ้มบุญ
ไม่ทำอะไรเลยปล่อยเกาะเฉยๆแล้วมันตายเพราะเกาะไอ้แดงช่วยกูด้วยมันจะกินกู
เออ อืม ก็ได้แต่ฮิวแต่ฮิวเอ้ยแต่ฮิวอยู่แต่ฮิวแต่ฮิวเออ
เอาไป เออไอ้ยี่นี่มันไอ้ยี่นี่มันเอาไปดิ
สิ่งที่อุ้มบุญกลัวที่สุดคือ Reaper
โอ้โห Reaper ไม่ยิงตัวอื่นเลย โลโลอยู่ <laughs>
กูยิงมั่งดิกูยิงมั่งดิ
โอ้
ทำไมเลือดมันไม่ลดเลยวะไอ้เหี้ย
มันมี skill shift มันมีฮิวไง
โคตรห่วยอ่ะ
มันเอาอันนั้นไง
ยิงมัน
เออตัดฮิวแล้ว
เออ
กูยิงบ้างกูยิง95กูยิงบ้าง โอ๊ยตายเลย
เออ
ซับก็ไม่มีดอกแม่งถึกจังวะ อีมอยล่าเอาไป17,000